ปุ่มถามว่าอยู่ไหนแล้ว
บอกว่าไลฟ์ให้อยู่นี่
เหรออ๋อ
Question, was that the only one we took?
Took two, but the second one's
They all look like this. Literally, for a second there, I thought those were
She closed at 5:50 to 6 o'clock.
No, I thought they said
I just asked her and she was like 5:50. I was like 5:15 or 50?
อ๋อ I thought 5:50. I thought she said 5:15 lock
No, no. No. She said 5:50.
everything out.
I'm like,
อืม
said 15 or 50. She was like, it's 50. I'm like, oh, so 6? She's like, yeah.
So they not allow people to come in. They lock the door in by 5 o'clock.
You probably can't come in after that.
And then they let you stay a little bit longer.
So yeah, we go. That's the girl cheerleaders locker room, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then go across
It goes to the girls' cheerleader room and then goes to the guys.
to the gotcha. Are you the big fans or something?
Who cares? No, no, just
ทำไมไอ้ปุ่มถึงให้ยูมาช่วยดูแลล่ะ
Yeah.
อืมฮะ
ก็หนูช่วยเขาแบบทุกอย่าง
ออกมาพูดถึงอ๋อ I see I see หมายความว่าปกติเวลามาหนูช่วยอ๋อโอเค
อืม
พี่ปุ่มไม่รู้ไงพี่ยังปุ่ม
พี่ปุ่มว่าอะไรนะ
ฮะ
พี่ปุ่มเขียน
ฉาจังอิจฉาจัง
อ๋อ
You're live.
อืมใช่ อิจฉาจังอยากไม่มาเอง You don't want to come. You make your own decision <laughs> ของนี้ โอ้แม่
เจ๊ตุ่มอะถามเขาไหมว่าไปดู
อ๋อ
locker room ก่อนไหมแล้วค่อยออกจาก locker room
เออใช่เขาจะไป ตามนั่ง จะไปดู locker room ใช่ไหม
So then you go eat and you take them back to their hotels over there?
Yeah.
ปกติ nap time นะ ก็สวยมากแบบ
ไป ไปจ้ะ
บ่าย 3เนี่ยจะไปแอบงีบประมาณแบบ30 นาทีก่อนไปรับลูกจากโรงเรียน
Looks young.
อืม
In the video and stuff, she looks older.
เนี่ยฮะ
อือฮึ
บอกของจริงดูเด็ก
อือฮึ
She looks young, yeah, way younger.
ทั้งแว่นทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรเลย มีแต่ ไป วันนี้เขาไปเที่ยวสต็อกยาร์ดเขาแต่งตัวเข้าเขาต้องมีหมวกคาวบอยคนหนึ่ง แต่พวกนี้แต่งตัวเข้าปกติ
Stockyard?
สุดนะ
ตั้ม ตั้ม where ตั้ม
ตั้ม
ตั้มเข้าไป locker room ไหม
อ๋อ ตั้มไปนู่นแล้วมั้ง
Hi.
บอกเขามาดูสิคอนเสิร์ต
มาดูคอนเสิร์ตนะครับ คืนพรุ่งนี้ เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับที่ Holiday Inn นะครับ ก็ซื้อบัตรได้ติดต่อได้ทางพี่นีน่าเลยนะครับพี่นีน่าใจดีน่า
อืมขอบคุณค่ะ
ตั้มอยู่ไหนอ่ะ
ไปเล่นอยู่ในกลุ่มนั้นไหม
ไปกับพี่สาว ไปกับพี่สาวก่อน
น่าจะไป locker room กับพี่คอนนี่กับน้องนัทนะ
ได้หมดเลยไปตั้งไม่รู้ไม่เป็นไรเอาสามคนก่อน
พี่ปอก่อนพี่ปอก่อน
เชิญคนมาดูคอนเสิร์ตหน่อยสิ
ได้ครับ
ออนไลน์เหรอ
ไลฟ์แล้ว
ที่โรงแรมอะไรนะ นี่ไลฟ์อยู่ฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สนาม
Holiday Inn นะคะ ไปดูพวกเราได้นะคะ
ครับผมอยู่ที่สนามดัลลัสคาวบอยนะครับผมก็สวยงามมากครับถ่ายรูปเยอะมากครับเดี๋ยว พรุ่งนี้ครับผมเป็นแฟน พวกเราสี่โพดำนะครับที่
ดัลลัสคาวบอยสเตเดียม
ครับ ที่ดัลลัสนะครับผมก็เตรียมมาเจอได้นะครับพวกเราเตรียมตัวพร้อมมากๆแล้วก็เตรียมชุดพิเศษมาฝากทุกคนมากมายนะครับผมเจอกันที่โรงแรม
Holiday Inn
Holiday Inn นะครับผมประมาณ4 ทุ่ม เป็นต้นไปนะฮะก็จะโชว์คอนเสิร์ตประมาณสัก5 ทุ่มประมาณนี้นะครับผมเจอกันได้นะครับ
วันนี้
เหมือนมินเนี่ยน
แต่ตั้มหายไปแล้ว
ตั้มไปดู locker room
ล็อกก็ลงแล้ว
ไปดู
ไม่พอ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เดินก็เดินเข้าไป มันจะมีที่แบบ conference room ด้วย
แยกมันเป็นมอเตอร์อยู่ นี่ไงนั่งตรงนี้ก่อนสามคนน่ะสามคนแล้วก็นี่ไงกล้องอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เลย ไปคนไป
I like you too.
So y'all been having fun though?
So far, yeah.
So far.
Better now.
Oh yeah.
ตาแดงๆเลยคนอ่ะ
ไม่ตาเลย
Yeah, it's nice to see.
It's really not many things to see in Dallas.
People
โชเฟอร์มั้งโชเฟอร์
ยังไม่มีคนได้ยังไม่มีใครยัง
หน้าถ่ายให้หน่อย
มีนะ
อย่าเพิ่งลุกขึ้นเลยเดี๋ยวให้นอนอีก
Connie. You gonna go back up first?
Yeah, we're gonna go use the restroom.
Oh, okay. If you see the water first, can you get
Water?
For them.
For this one?
No, ours. Take ours. I mean, no.
มีคนจองไว้เรียบร้อยแล้วแต่เขาจะไปกับอะไร
แต่ตั้มเกือบจะหายไปแล้วเช็คของครับกูเก่งจนบ่ากูเปื้อนปวดไปหมดแล้วนะโอ้ย
เสื้อพี่โดมไม่สวยเสื้อพี่โดมไม่สวย
เออเป็นลายเลยว่ะ โอเค
เห็นตั้มเครียดอยู่บอกว่าจะมีกูไหม
เออดีดีดีของบ้านแล้ว
ต้องเข้าข้อสิ
ได้ได้ เออสวยสวย
นี่คือเราฝึก
โอเคตั้มหน้าไม่ใหญ่ตั้ม
ไม่ใหญ่น่าเล็ก
เช็คละถือว่าผ่าน QC
มาเต็ม
อันนี้เราไปไหนคะ downtown เหรอคะที่ถ่ายตรง
แอนตอนกลางคืน
เราไปตอนเราใช่ปะมันจะไกลกันมากไหมคะเพราะว่าจะต้องกลับมา อ๋อไม่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ไกลโอเคออนไลน์อยู่เหรอคะ Hi everyone นี่ Say hello hello
ใครอ่ะ Hello
ไลฟ์ของพี่นีน่า
อ๋อ Hello อุ๊ยภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยพี่ Hello thank you.
Hello it's me.
ครับ อยู่ที่ดัลลัสคาวบอยครับผม
อันนี้ของพี่นีน่าไง
ใช่ครับ สวัสดีแฟนๆของพี่นีน่าทุกคนนะฮะ โอ้ยเข้ามาดู 4 ล้านกว่าคน
นี่
สนามนี้แสงดีนะ
ไลฟ์ไหมเออ โอเค มี พี่นีน่าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
But you know they tour like on they play.